นี่ครับ บรรยากาศที่ฝนตกครับวันนี้นะครับ ที่ร้านครับ
เปิดหรือยัง
อ่ะ ตรงนี้ไอ้ปลั๊กนั้น ไอ้นั้นไฟมาจากไหน
ไฟนี่ตลอด เจ้าไอ้นี่ปลั๊ก
บอก ต่อตรองบ่ ต่อปลั๊กเองอยู่บ่
สายไหน
เนี่ย ฝนตกตลอดเลยช่วงนี้ครับ นะ ดูฮะ รินตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ร้านเมืองตลุงผักสดขายของครับ ก็กรอกพริก พริกเขียว กรอกขายเลย กรอกเยอะๆ กรอกขายเลย พริกเขียวนั่นกรอกเยอะเลยก็ได้ เนี่ยเอาไปกรอกข้างหลังเลยก็ได้ หรือมากรอก เอาไปกรอกนู่นเลยก็ได้ ลากไปเลย มากรอกนี่ก็ได้ เอากรอกใส่ให้มันเยอะหน่อย ขยับของแต่ก็วาง ขยับมานี่ก็ได้ ไม่ ขยับพวกของนั้นแล้วก็เราก็ทำบนโต๊ะนั่นเลย มะรงมะระก็เหลืองหมดนะครับ ครับ ภาพบรรยากาศที่ร้านของเราวันนี้วันฝนตกนะครับ จะรอจะเลย เออ เอาประมาณนี้ เอาประมาณนี้ เพราะว่ามันตัวเก่ามันเหลือเยอะ ตัวใหม่ก็ยังไม่ได้เกาะ เอ้ย ยังไม่เทเลย กรอกสักตะกร้านั้นน่ะ กรอกให้หมดตะกร้าเลย ทำเยอะตัวกัด เราแกะ แกะ แกะแล้วก็กัด เดี๋ยว ตัวนี้คือของที่ อันนี้มึงเรื่อง อันนี้โอ้ย
នេះដែលរត់ត្រឡប់ ជាពីកោះដែលរត់ត្រឡប់មក វាលាយគ្នាចេះយកមក
อ๋อ กิโยโมเหรอ
បាទ មកយកមករើទៅ
ไม่ คือเขาใส่มาเมื่อคืนนี่บอก
ครับ อ๋อ ก็น่าว่ามันเกี่ยวกันเนี่ย อ๋อ มันเกี่ยวแบก
เออ เดี๋ยวเอง เดี๋ยวค่อยๆ เลือกเอา นี่ฮะ บรรยากาศก็ฝนพรำๆ นะครับ ทั้งวันเลยวันนี้ ตามตะกร้า 10 บาทเลือกเลยครับ 10 บาท 10 บาทเลือกเลย ของ 5 โล นั่นละ มันเหลืองๆ เอาไว้ตัด
สวยนะเนี่ย
ตัวใหม่ เอาตัวนั้นเลยครับ อันนี้มันแต่เมื่อคืนแล้ว นี่มันเหี่ยวแล้ว ต้องเอาแกะเอาในถุงเลย เออ เนี่ย แกะเอาเลย อันไหนที่ดูนี่แกะ เพราะว่าจะได้เลือกใหม่หมด ว่าตัวไหนเน่าๆ จะเอาออกมาแต่ง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ